สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวที่เที่ยวในประเทศอังกฤษนะคะ หม่อมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ โมเดลวิลเลจ ค่ะ ในอังกฤษมีหมู่บ้านจำลองที่สร้างขึ้นโดยรายละเอียดที่สมจริง โดยมักจะเป็นการจำลองเมืองหรือหมู่บ้านอังกฤษในขนาดเล็กกว่าของจริง หมู่บ้านเหล่านี้ได้รับความนิยมในฐานะสถานที่ท่องเที่ยว และมักมีการดูแลอย่างปราณีต เพื่อให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสบรรยากาศของเมืองเก่าแก่ในรูปแบบจิ๋วค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ ยู เค อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินนะคะ ส่วนใครที่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ผ่านเส้นทางนี้ ก็อยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวกันค่ะ สำหรับโมเดลวิลเลจอันนี้ชื่อ Bourton on the Water Gloucestershire นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านจำลองสไตล์อังกฤษ หากใครสนใจที่จะไป postcode คือ จี แอล ห้าสี่สอง เอ เอฟ ค่ะอยู่อังกฤษนี่ถ้าจะไปไหนก็ต้องใส่ postcode แล้วก็ขับรถไปตาม แซทแนป ก็จะไปถึงที่หมายง่ายแล้วก็สะดวกมากค่ะ ตอนนั้นไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า โอ้โห นานแล้วนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษใหม่ๆ ช่วงนี้มีที่เที่ยวที่เป็นสถานที่ที่อยู่ในความทรงจำ ก็เลยอยากจะมาตัดต่อวิดีโอใหม่ แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษแล้วหม่อมเองประทับใจที่ไหนบ้างตอนนั้นเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม มิถุนายน อากาศกำลังดีค่ะ โมเดลวิลเลจอันนี้เขาเปิดบริการ สิบโมง ถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ภายในก็เป็นเมืองจำลองค่ะ ตอนที่ขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน โอ้โห ต้องบอกเลยว่า หมู่บ้านของเขาเนี่ยสวยงามแล้วก็เงียบสงบมากๆเลย เป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่ค่ะ ส่วนเมืองจำลองก็จำลองได้เหมือนจริงแล้วก็เป๊ะมาก บริเวณให้ชมไม่ได้มากมายนักหนานะคะ เดินไปถ่ายรูปไปก็ใช้เวลาสัก สามสิบ นาทีได้ น้องมิลลี่ชอบค่ะ เขามีการจำลองทั้งในและนอกตัวอาคาร น้องมิลลี่สนุกกับการเล่นเป็นใจแอน ส่วนหม่อมก็สนุกกับการถ่ายรูป เราสองคนแม่ลูกโพสท่าไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ในระหว่างเดินชมโมเดลวิลเลจ เราสามารถที่จะมองลอดหน้าต่างเข้าไป ก็จะมีการจำลองภายในตัวอาคารด้วย เรียกได้ว่าทำออกมาดีทีเดียวเชียวค่ะ มีทั้งรายละเอียดภายในแล้วก็รายละเอียดภายนอก ช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนก็เป็นสปริงนะคะ อากาศก็กำลังอบอุ่น แสงแดดออกแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป เป็นแดดอ่อนๆ หม่อมชอบมากเลยล่ะค่ะ เวลาแดดออกแล้วรู้สึกสดชื่น สดใส แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเลยทีเดียวตอนอยู่เมืองไทยได้รับแดดเต็มที่นะคะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ผ่านพ้นช่วงหน้าหนาวมาถึงสปริง แล้วการที่เราได้เห็นแสงแดดแบบนี้ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่นี่ วกกลับมาที่โมเดลวิลเลจกันต่อ ถ้าเกิดว่าใครไปที่นี่ หม่อมรับรองเลยนะคะว่าเพื่อนๆจะได้ถ่ายภาพเก๋ๆหลากหลายภาพ เก็บไว้เป็นความทรงจำอย่างแน่นอนเลยทีเดียวล่ะค่ะชมเมืองจำลองเสร็จ ก็เดินออกไปรอบๆเมืองจริงค่ะ เมืองของเขาเนี่ยก็สวยงามนะคะ อย่างที่บอกไป แล้วก็มีร้านกาแฟร้านเก๋ๆให้นั่งจิบกาแฟหลายร้าน รวมถึงร้านขายของที่ระลึกอีกด้วย ก็อยากจะแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปทางนั้น ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันที่ Model Village Bourton on the Water Gloucestershire ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมจนจบยังมีอีกหลากหลายที่เที่ยวที่อยู่ในความทรงจำที่จะนำกลับมาเล่าใหม่เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันอีกนะคะ ชื่นชอบฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์ แล้วก็หากใครสนใจอยากติดตามชีวิตแม่ลูกอ่อนสะใภ้ยูเคกินอยู่อย่างไรในต่างแดนก็ follow กันไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ หวังว่าจะเพลิดเพลินกับการชมคลิปวิดีโอ สวัสดีค่ะ